สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ ก็อยู่กับเสนีหนุ่มใต้กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ พามาเดินบนภูเขานะ น่าเสียดายเมื่อตะกี้ ข้ามคลองมาลืมบันทึกภาพ ที่ดินแบบนี้สามารถ ใช้เป็นที่ทำกินได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสงสัยอีกว่า ยังไงอีก นี่ครับขึ้นมานี่ก็เจอแล้วครับ สมุนไพรครับผม โดไม่รู้ล้มนะครับตัวนี้ นี่ครับดอกของมัน โดไม่รู้ล้ม โอ้โหสมุนไพรเยอะแยะครับ นี่ก็ บ้านผมเรียกอูหมีนะครับ ไม่รู้ว่าบ้านเพื่อนๆเรียกอะไร หลังแนวต้นไม้นั้นเป็น ลำคลองนะครับลำคลองไหลจากภูเขา เดี๋ยวมีเวลาว่างๆผมจะมาถ่ายให้ชมกันนะครับ ทางนี้คือทางไปเยี่ยม คนภูเขานะครับ เอทางนี้ไหม ทางนี้ไหม ผมก็ขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับทางนี้ ฟังจากคำบอกเล่าของ ของคุณตาท่านหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่หลงไปไหนนะครับ เจอกระหน่ำแล้วครับ อยู่ไกลๆโน่น โน่นครับข้างล่าง ลำคลอง น้ำใสและเย็นเห็นตัวปลานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเจาะลึกกว่านี้นะครับ ว่าบ้านพักบนภูเขาเป็นเช่นไร ใครหลงเข้ามาดูแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม